คลิปนี้เปลี่ยนถ่ายชุดใหญ่ครับ M6240 นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับ มื้อนี้มากับไอ้บังกบเพื่อครับ เห็นปะ
แน่นตึ๊บ
ใจเด้อผมลองลบ
เนี่ยครับ
ใคร
ท้ายอยู่ติดตัวนี้
แม่น
โอ้แน่นเด้อตัวนี้
เปลี่ยนไปเลยแค่นี้ เนี่ยคือบ่แน่นลูกพี่ ผมบ่ทันได้ออกแฮงอยู่
ตีโต้การวางกัน
เว้ย จุดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกครับ น็อตเบอร์ 27 รายละเอียดจำนวนลิตรนะครับ อยู่ในตารางเลยครับ ใส่กล่องไม้แล้ว
โซล่ามานี่ดิ
งานกรองโซล่า ปึ๊บ
อันนี้ดีออกง่ายออกง่ายก็โตเลยนะเอาปิดน้ำมันไปไง
ยัง
ไม่เดิมไหม
จกมือเข้าไปปิดนะ เห็นหมอว้าวมันนะ เห็นไหม ปิดแล้ววะ
มันมีไหมครับ
เอ้าเดี๋ยวกล่องดักน้ำเด้นี่นี่นี่กล่องดักน้ำนี่นี่
เดี๋ยวมันจะ
นี่วาล์วน้ำมันมันนะ นี่ เอา ขาดออกเลย
เดี๋ยวเอาไม้มาเตรียมกัน มีอะไรแบบ
เตรียมสูบเล่นปะ
เตรียมสูบเลยครับมันมีอะไรแบบโดนปูนหมด
มาตรฐานครับ ไอ้บางกบ ประวัติเราเนี่ยโชคโชนครับอีหลีพี่น้อง มีโอกาสผมมีเฮ็ดคลิปสัมภาษณ์เราอยู่ เจ้าเอาค่าตัวเท่าไหร่พี่ผมจะเฮ็ดคลิปสัมภาษณ์เจ้า
วัดสีนี่ครับ
วัดศีลป่ะ
จัดงาน
บุญพระเวทในช่วงไหน <laughs> บุญพระเวทจะแล้วช่วงไหน ตัวเก่าครับ อ้าวเหลือกล่องไฮดรอลิกสองตัว
นั่นเล็กตัวไหน
แม่นข้างใน พี่บังกบครับคันออกไปแล้วตัวนึงครับ
ว่าผมสงสัยว่ามันมีแหวนมีหยังตกวันเด้
มีมันก็จะมีแต่ลูกยางนะ กับแม่เหล็กนั่นแหละ แม่เหล็กดูดเศษเหล็ก
เรียบกับกูแล้ว
M62 นะครับเป็นไปได้ผมแนะนำให้เปลี่ยนตาม ระยะตามชั่วโมงการทำงานนะครับเพราะว่า ระบบขับเคลื่อนต้องได้ใส่น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เพราะว่าเป็นคลัตช์ไฮดรอลิก ความสะอาดของน้ำมันก็ต้องเน้นในจังน้อยนะครับ
ระดับบังไม่ง้อหญิง
คือส่งออกยากแท้บางกบ อีหลีผมเฮ็ดคลิปสัมภาษณ์เดี๋ยว ออกมาแล้วครับ
มันเป็นพวกเศษไงนะตรงไปเนาะ
เศษเหล็กติดยึดน้ำแม่เหล็ก
นั่น ตัวมันเป็นแม่เหล็กดักเลยมันเป็นแม่เหล็กดักไว้
แม่น
ไม่ได้ ว่าได้ขวาไปเลยต้องสาเจ็บ
อย่างไรวะ
ไรแดง
ฮะ
ไรแดง นี่ครับไรแดงเอาไว้แต่ครบให้ยังกิน
ไหล
แม่น
ใส่เลยนะ
โอ้ยไหลแดงผมออกไปไล่ป่าได้ล่ะคุ้มนึงอะ
โมแมน เอาแล้วแมงมันเสียเอาไปพวกครบพวก
โมแม่นเพิ่นนั่นแหนแดงเด้อ
เออแหนแดง
แหน่แดงมันน้ำครับ
เออ
ใช่ครับ
ไหลแดงอะซุ้มผมออกไปไล่ป่าพุ่นวะ
เจ้า
ไรแดง
บังกบนี่มั่วตลอดบังกบ
ว่าแบบ
<laughs>
บอกซื้อผิดอ่ะ
ทุกเที่ยวก็ทุกครั้งที่มีอันเดียวเลย
การออกสองงานจะยิบไปแซ่เดียวได้ยังไงเราบังกบเจ้าก็ได้
สวัสดีว่าไว้ใจเขาเลย ผมว่าตื่นแล้วอีก
คันกองออกสองตัวอีใส่ตัวเดียวเลย
ได้ตัวเดียวติครับที่
โอ้ยมือบ่ดึงว่ะก็เสียดายเลย
อืม
ทำงานกันถึงวะ
ผมอยู่ฟังพี่แล้ว
แต่อยู่ใน
ได้บ่
มันต้องเขาทาพิศวาสตัว
เนี่ยเป็นยังไงท่าพิศวาสอ่ะ
ขอท้าพิศวาสพี่ ปล่อยไปพูด โอ้เขาท่าไหนเนาะท่าพิศวาสเนาะ
ตาตาแว่น
เข้าไปเข้าไป
ตาตาแว่นจ้องแล้ว
คือเฮ็ดตุปูอยู่เฮ้ย
ปูปูเลย
ท้าพิศวาส
เอาขันเขานะเอาน้ำขันเนี้ยโอ้ยยัง
เนี่ย ทำงั้นแบบถึงวะ
ห่อน้ำสาดเต็มเลยเดี๋ยวว่า
น้ำกินเนาะเนี่ย
อยู่กัน
ถึงว่า
ยิงมาโอนเงินโอนเงิน
เดี๋ยว ของไม่ไหม
เติมยากนะรุ่น
ไม่ยากมันอยู่ข้างนอกอยู่ มันอยู่ต่ำๆนี่
มันให้เลยครับ
เติมน้ำมันไฮดรอลิกแล้วครับ น้ำมันเครื่องผมก็เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ครับจะว่าอยู่ใส่หาที่เล่นก็
เดี๋ยวรอทดสอบระบบการทำงาน
ใส่กันได้ปะ
แนะนำการบำรุงรักษาเพิ่มเติม ว่าซันเดย์ M62 ครับ ตอนนี้ ไอ้บางกบนะครับกำลังสี เทน้ำมันเก่าให้กับเจ้าของรถขึ้นนะครับ
เขาต้องเอาคืนให้ลูกค้าพร้อมนะครับมันเจียงเก่าครับ
เพิ่นซื้อแล้วเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเอาไปใส่ประโยชน์ทั้งอื่นอีกทั้งเส้นเอาไปใส่เลยเครื่อง เอาไปหยอดโสมอใส่
เห็นเนาะ
ประโยชน์นั้นได้หลายอย่างครับ
ครับ ก็คือไอ้บางกบเบ้าแล้วครับ
แม่นครับ ประโยชน์มันมีหลายอย่างครับ น้ำมันเก่าอย่าทิ้งนะครับเนี่ยสามารถเขาสามารถไปใส่เลยเครื่องเลยนะครับ
เฮ็ดอย่างอื่นได้ป่ะครับ
ฮะ
เฮ็ดอย่างอื่นได้ป่ะคือใช้ได้แต่เลยเครื่องเดียว
เอาไปทาสองยันก็ได้
เอ
กันหมดถึงยันครับ ประโยชน์ของมันนะครับ
ครับนี่เป็นคำแนะนำดีๆจากพี่บางกบนะครับ
เนี่ย ก็ยังมื้อเช้านะครับผมมื้อเช้าผมไปซื้อปิ้งไก่ผมได้ปิ้งปลาดุกครับ คือกันแหละครับ
ซื้อปิ้งไก่ที่ปิ้งปลาดุก
ซื้อปิ้งแกงไหนไม่ได้ปิ้งปลาดุกเลยวิ
สั่งเพิ่นเป็นเอาปิ้งไก่แต่ว่าเพิ่นหยิบปลาดุกให้เจ้
ปิ้งไก่เบิด
โอ้ยกะย้อนมันมื้อนี้มันแต่เช้าเนาะ หาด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  อันนี้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ
มันจะให้ใส่
น้ำมันไฮดรอลิกเก่าประโยชน์ก็ตามที่พี่บางกบบอกแล้วครับ
เอาไปออยไฟกันเลยนะครับ
ไฟก็ได้อีก
ได้อีกครับ เมื่อไหร่ละรถมันนี้มัน
เดี๋ยวอยู่ในทางดำหมดได้อีก
โอ้เทได้ผมเนี่ย
ผมเปิดใช้ได้แล้วพี่
มันสูงเอาไปเลยเนาะร้านมีหินมา
อยู่ในกะละมังห้องล่ะ อึ๊บ ข้างอยู่นี่ น้ำมันมันค้างอยู่นี่ เรียบร้อยครับสำหรับ M6240 นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมชัยภูมินะครับ อันใดก็ลูกพี่ แป๊บแป๊บอยู่ในกล่องเครื่องมือนะ เดี๋ยวล้างมือก็เดินทางต่อครับ โอเค